นาทีสุดท้ายของการพบกันใกล้เข้ามา ไม่ช้าเราคงต้องแยกกันไกล เหลือช่วงดีๆให้ซึมซับอีกไม่เท่าไร ความสุขผ่านไปรวดเร็วเหลือเกินเพิ่งมารักกันวันนั้น จากกันแล้วหรือวันนี้ อยากยืดเวลาออกไปแต่ก็คงไม่มีทาง ก็จะไม่ได้พูดแล้วและต้องมีกันอีกครั้ง โบกมือลาแล้วกระซิบคำว่ารักกันค่อยๆเก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ รักมาด้วยยินดีที่มีเพื่อเราคิดถึงกันเสมอเพื่อรอกลับมาพบเธอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งครั้ง ขอให้จดจำตลอดไป ใครว่าห่างไกลนั้นเลวร้ายนั้นแค่ท้าทายว่าเรามันคงแค่ไหนเมื่อ เธอฉันไม่แพ้และเธอไม่หวั่นระยะทางรู้ว่าเราคงไม่ชืดจางไป ถึงมารักกันวันนั้น จากกันแล้วหรือวันนี้ อยากยืดเวลาออกไปแต่ก็คงไม่มีทาง ก็จะไม่ได้พูดแล้วและมีกันอีกครั้งโบกมือลาแล้วกระซิบคำว่ารักกันค่อยๆเก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ รักมาด้วยยินดีที่มีเพื่อเราคิดถึงกันเสมอเพื่อรอกลับมาพบเธอพิสูจน์ว่ารักกัน ขอให้จดจำตลอดไป โอบกอดทุ นาทีของเราปล่อยให้มันทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ ร่ำลาด้วยยินดีที่มีเพื่อเราคิดถึงกันเสมอเพื่อรอกลับมาพบเจอพิสูจน์ว่ารักอีกครั้ง ขอให้จดจำจนตลอดไป No. ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อยู่ในความสงบนะครับพี่น้อง
ค่ะ
นะครับ
อ่ะท่าทาง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีฮะ
น้องฤทธิ์ของเราท่าทางจะเหนื่อยนะคะ ค่ะ
ขอบคุณมากฮะ
น้องๆบอกว่าอยากได้จังเลยนั่นไง แต่พี่ขอนะหน้าไม่ให้ด้วยนะ
ให้น้องๆเลยครับให้น้องๆนะครับ
เอ
เอาตรงจักรแล้หน่อยไหม
โอ้ไม่เป็นไรครับพี่ ครับส่งมอบครับ
เออ
ยังมีนะฮะ
จะ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ช่วงมิตรพบญาตินะครับยังมีของอยู่ต่อเนื่องนะครับ
ค่ะแต่ถ้าเกิดฤทธิ์แบบว่าถือกลับบ้านไม่ไหวก็บอกพี่ก็ได้
ครับ อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
วันนี้มาร่วมที่งานมหกรรมพลังงานนะครับอ๋อมี
ครับ อ๋อขอบคุณครับ
ไปพบญาติอีกแล้วครับ
ขอบคุณครับ จ้าขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่า
ขอบคุณครับ
ญาติมานะครอบครัว
ไม่รู้อย่าเพิ่งไปไหนสิอย่าอยู่ตรงนี้ก่อน
ฮะ
อ่า
ถามน้องฤทธิ์นิดนึงครับว่ามีแนวทางการประหยัดพลังงานส่วนตัวยังไงบ้างครับ
ครับ แนวทางการประหยัดพลังงานส่วนตัว
ครับ
ตอนนี้เนี่ยชัดเจนมากเลยครับที่ขอนแก่นหนาวมากนะครับ
ค่ะ
อุณหภูมิประมาณ 13-16 องศาตอนนี้
อ๋
ครับ
นะครับ
อ
ซึ่งหนาวมากซึ่ง ไม่ต้องเปิดแอร์นอนก็ได้บางคนเนี่ยอากาศหนาวยังจะเปิดแอร์นอนอีก
ครับ
อ่า
พอนอนก็ห่มผ้าอีกอะไรอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือประหยัดแอร์ได้ก็ประหยัด
ค่ะ
ครับ
พัดลมได้ก็ประหยัดเวลาไม่อยู่บ้านก็ต้องรู้จักปิดไฟให้หมดรู้จักถอดปลั๊กอะไรอย่างนี้
อ่า
ครับ
ใช่ครับก็เป็นวิธีง่ายๆที่ทุกคนน่าจะทำกันได้ใช่ครับ
นะครับ
อ่า
ครับ
นะคะอ่ะตอนนี้นี่เดี๋ยวถามนิดนึงว่าน้องฤทธิ์ของเรานี่มีผลงานอะไรให้ติดตามบ้างคะ
ผลงานของฤทธิ์ตอนนี้นะครับ เยอะแยะเลยนะครับพูดเลยว่าตอนนี้ก็กำลังเรียนอยู่นะครับชั้นปีที่
ค่ะ
ครับ
3นะครับคณะแพทยศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับก็สำหรับผลงานก็เดี๋ยวต้องรอติดตามชมกันว่า
ครับ
ค่ะ
เป็นตอนปิดเทอมประมาณมีนาคมนี้ว่าจะมีอะไรให้ติดตามชมนะครับก็รอกันหน่อยนะครับ
ค่ะ
ครับติดตามผลงานได้เชื่อว่าแฟนๆรู้อยู่แล้วล่ะรู้ก่อนพวกเราอีก
ใช่แล้ว
ฮะ
ติดตามตลอดเวลาเลย
ครับนะครับเดี๋ยวให้น้องฤทธิ์ไปพักผ่อนนะน้องๆนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเจอกันงานหน้า
งานหน้า
นะครับกันไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
เดี๋ยวขอเสียงให้ฤทธิ์หน่อยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะบ๊ายบายเจอกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
นี่
รีบเลยนะ
ตอนแรกเนี่ยเรากล่าวว่าจะหยิบอันนี้มาประมูลนะเนี่ย
เดี๋ยวนะ